สามก๊กสุดยอดวรรณกรรมเอกของโลกที่ถูกตีความมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยครั้ง ในฐานะวิดีโอเกมเองก็เช่นกันนะครับ และคราวนี้กับการเล่าเรื่องใหม่ ตีความใหม่ และสอดแทรกตัวละครใหม่เข้าไปในยุคนี้ด้วย มันจะออกมาเป็นยังไง ขอเชิญพบกับ Dynasty Warriors Origins Video Review Dynasty Warriors ในภาคนี้ก็ยังคงหยิบยืมเอาเรื่องราวระดับตำนานที่หลายคนรู้จักกันดีอย่างสามก๊กมาเล่าใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเริ่มกันตั้งแต่กองโจรโพกผ้าเหลือง แต่คราวนี้มันจะแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเราจะได้รับบทเป็นชายพเนจรที่ชื่อ Wanderer ผู้มากฝีมือ แม้จะไร้ซึ่งความทรงจำและไม่รู้เลยว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร โดยมีชายอีกคนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าเขาก็คือ Guardian of Peace หรือผู้พิทักษ์สันติสุขนะครับ และมีหน้าที่คือนำความสงบสุขกลับคืนสู่ยุคสมัยอันโกลาหลนี้ และนี่คือเรื่องราวของชายพเนจรที่กำลังจะถูกเกลียวคลื่นแห่งสงครามสามก๊กพัดพาไปตามกระแสแห่งโชคชะตา ตัวเอกพเนจรของเรานั้นมีเครื่องรางอยู่หนึ่งชิ้นที่จะเปล่งแสงสว่างขึ้นทุกครั้งที่แผ่นดินกำลังเข้าสู่ความสงบสุข และจะปล่อยกลิ่นไอสีดำออกมาหากแผ่นดินกำลังตกอยู่ในความวุ่นวายสำหรับใครที่เคยอ่านเคยดูหรือเสพสื่อของสามก๊กมาบ้างไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ก็น่าจะพอเดาเหตุการณ์หลักๆกันได้อยู่แล้วนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยจะถูกนำมาเล่านำมาเสนอใหม่อีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้จะทำให้มันละเอียดกว่าเดิม ไม่มีการก้าวข้ามแบบเร่งรีบนะครับ อย่างคราวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องช่วงต้นที่เป็นการปราบกบฏโพกผ้าเหลืองเนี่ยก็จะใช้เวลาเล่ามากขึ้น เราก็จะได้เห็นหลายฝ่ายมาร่วมมือกัน วางแผนการรบกันมากขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องไม่ลืมว่านี่คือเวอร์ชันที่เขียนใหม่อีกรอบนึง และคราวนี้ตัวเอกของเราก็คือ Wanderer ทำให้การเดินทางนะครับ แล้วก็การเดินเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวเราซะมากกว่าที่จะไปเจาะลึกถึงเหล่าขุนพลในตำนานคนใดคนหนึ่ง แล้วเรื่องราวของเราก็จะค่อยๆเปิดเผยมากขึ้นเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไป รวมไปถึงปลดล็อกพลังบางอย่างให้ได้ใช้งานกันมากขึ้นด้วย กลายเป็นว่าเกมนี้เล่าเรื่องได้สนุกและน่าติดตามขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เพราะเราจะอยากรู้ว่า Wanderer ของเราเนี่ยเป็นใคร มีพลังอะไร หน้าที่และฝักฝ่ายนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่พอจบบทหนึ่งนับก็ทิ้งปมเอาไว้อยากให้ตามต่อกันเรื่อยๆ พอผูกกับระบบเกมที่มีการปลดล็อกคอนเทนต์และระบบบางอย่างนะครับ ใครที่เป็นสายอ่านเนื้อเรื่อง ถ้าคุณเป็นแฟนสามก๊กอยู่แล้ว คุณจะเจอกับอีกเวอร์ชั่นของวรรณกรรมเรื่องนี้ ส่วนใครที่ไม่เคย คุณก็จะสนุกไปกับเรื่องราวของเกมภาคนี้ได้อย่างเต็มที่ สมกับชื่อภาค Origins นะครับ มาเริ่มตามภาคนี้ก็รู้เรื่อง ถ้าจะมีปัญหาก็คือมันยังคงใช้วิธีสไตล์เกมญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็คือตัวเอกของเราเนี่ยมันจะเป็นใบ้ตลอดการเล่นเลย ไม่ว่าอีกฝั่งจะพูดคุยกับเรายืดยาวแค่ไหนนะ แต่เราก็เลือกได้แค่ช้อยส์ สองสาม ข้อตามสถานการณ์ตรงนั้นเท่านั้น ในอีกมุมหนึ่งผมว่ามันก็เท่นะครับดูลึกลับดีนะตัวเอกพูดน้อยนะครับหน้าหล่อสุขุมนี่คือดีไซน์ของตัวละคร Wanderer มันมาแนวพูดน้อยอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่ค่อยติดอะไรมากนักแต่ตรงนี้คิดว่าจะต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแน่ๆและตาม step ของเกมยุคนี้นะครับการมีทางเลือกมีฉากจบที่แตกต่างกันถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ในเกมนี้จะถือว่าซับซ้อนพอสมควรนะครับชนิดที่ว่าเอามาเล่าเป็นวิดีโอหรือบทความแยกอีกตัวหนึ่งได้เลยแต่การเลือกครั้งนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วง chapter สามหรือก็คือช่วงกลางเกมเป็นต้นไปแล้วมันจะส่งผลไปถึงสถานการณ์และฉากจบมากกว่า หก แบบดังนั้นเล่นรอบเดียวยังไงก็ไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟน Dynasty Warriors อยู่แล้วการเล่นซ้ำอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่ารอบเดียวก็พอก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกันนะครับเว้นแต่คุณจะติดใจการฟาดฟันเหล่าทหารกีกี้นะแล้วก็ลองเลือกเส้นทางที่ต่างกันออกไปในรอบหลังแต่ยังไงก็ตามนะบางจุดผมถือว่าเขาเล่าเรื่องได้ค่อนข้างยืดเยื้อนะครับแล้วก็ยาวพอสมควรเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ชอบอ่านการกดข้ามหรือ skip เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาของส่วนนั้นหรือบทนั้นไปเลยเพราะว่าเหตุจูงใจหรือการกระทำบางอย่างของตัวละครอาจจะถูกเฉลยเอาไว้ในช่วงท้ายหลังสู้จบแล้วนะครับและอาจจะเป็นตัวเลือกให้ผู้เล่นได้ตัดสินใจว่าจะตัดสินใจอย่างไรในสถานการณ์ต่อไปจากนี้ถ้าเลือกที่จะข้ามคุณอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาหรือการกระทำของตัวละครนั้นๆไปเลยเพราะนี่คือสามก๊กเวอร์ชันตีความใหม่นะครับแม้เนื้อหาหลักๆใหญ่ๆจะอิงจากต้นฉบับแต่การดำเนินเรื่องราวจะต่างกันโดยสิ้นเชิงและ Dynasty Warriors ภาคนี้เป็นภาคที่ค่อนข้างใส่ใจกับเนื้อเรื่องพอสมควรเลยทีเดียวใครอยากอินอยากรู้เรื่องแนะนำว่าค่อยๆเล่นครับไม่ต้องรีบตั้งใจอ่านแล้วก็ดื่มด่ำไปกับมันจะดีที่สุดส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเราคงบอกชัดเจนไม่ได้นะครับว่าอันไหนดีหรือไม่ดีสามก๊กเนี่ยมันมีหลากหลายเวอร์ชันมากๆแต่ละคนอาจจะชอบหรือประทับใจในเวอร์ชันที่ต่างกันส่วนเวอร์ชัน Origins นี้ข้อดีเลยก็คือหน้าใหม่เนี่ยจะเข้าถึงได้แน่นอนเพราะตัวเอกคือตัวละครใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกมภาคนี้โดยเฉพาะแถมเนื้อเรื่องที่อิงจากวรรณกรรมเองก็พยายามเล่าให้ครบที่สุดเท่าที่มันจะเล่าได้แล้วในฐานะที่มันเป็นเกมแอคชั่นฟันแหลกแบบนี้แล้วมันก็เล่าแบบเป็นเส้นตรงเป็น chapter เข้าใจง่ายนะครับนี่คือสามก๊กในอีกเวอร์ชั่นที่เขียนขึ้นมาใหม่และปรุงมันใหม่เพื่อให้ใครหลายคนได้รู้จักและสนุกไปกับมันส่วนตัวผมอินกับมันมากเลยนะครับเพราะว่าพอเป็นตัวละคร original เนี่ยเหมือนเราได้เล่นเกมใหม่ไปเลยแถมเล่าเรื่องได้ชวนน่าติดตามมากๆด้วยแต่มาตรฐานของคุณผู้ชมจะอยู่ในระดับไหนอันนี้ต้องลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองกันดูด้วยฉากจบที่มากมายแบบนี้ประสบการณ์การเล่นหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันลองไปเล่นแล้วมาแชร์กันดูครับ
要创造太平盛世，而那指引之光已经与你同在，如太平之钥啊，启程吧。
หลังจากความล้มเหลวในภาค เก้า ที่เขาพยายามจะทำเป็น Open World เนี่ยนะครับ ในภาคนี้ก็ลดสเกลความเป็น Open World ลงมา คือมันยังมีอยู่ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมาก แล้วก็กลับไปเป็น Dynasty Warriors ที่เราคุ้นเคยกันดีอีกครั้งหนึ่ง ตัวละคร Wanderer ของเรานะครับจะมีทางเลือกว่าจะไปทำอะไรก่อน แยกไปทำ quest ย่อย หรือจะมุ่งตรงไปทำเนื้อเรื่องต่อเลยก็ทำได้ และในภาคนี้เวลาที่เราเดินสำรวจในแผนที่โลกนะครับมันจะมีความคล้ายกับตอนที่เราเล่นบอร์ดเกมครับหรือเอาให้เห็นภาพง่ายๆ นึกถึงเกม Tiny Tina Wonderland เลยเหมือนกันเลยนะครับ ตัวละคร Wanderer ของเราเนี่ยจะเหมือนกับตัวหมากบนเกมกระดาน และเดินทางไปในแผนที่ขนาดใหญ่ คือเราจะเดินไปตามจุดต่างๆ ได้เลย แล้วค่อย interact กับสถานที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวเมือง หรือว่าภารกิจยิบย่อยต่างๆ และด้วยความที่มันไม่ได้ Open World แบบเต็มข้อแล้ว คราวนี้แทบจะทุกพื้นที่จะมีภารกิจเสริมนะครับ หรือด่านยิบย่อยให้เราได้เลือกเล่นกัน เพื่อฟาร์มของหรือว่าอัปเกรดตัวละครแทบจะทุกหัวมุมเมืองที่เราเดินทางไปเลย ดังนั้นใครเป็นสาย perfectionist นะครับทุกอย่างต้องเคลียร์ห้ามมีอะไรเหลือใน map รับรองว่าคุณจะเสียเวลากับเกมภาคนี้อย่างสมใจสมราคาแน่ๆ ส่วนเรื่องของตัวละครมันก็ยังคงเป็น Dynasty Warriors ในแบบที่เรารู้จักนะครับ มันคือสามก๊กเวอร์ชันคนสวยคนหล่อครับ แถมโดดเด่นเกินกว่าใครในแผ่นดิน ไม่ว่าจะเล่าปี่โจโฉหรือแม้กระทั่งภาคนี้สาวงามอย่างเตียวเซียน ภาคนี้เขาก็ทำให้โมเดลและใบหน้าตัวละครออกมาสวยงามน่าประทับใจมากๆ รวมไปถึงฉาก cutscene ที่ทำออกมาได้รู้สึกว่าพอดิบพอดีนะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไป คือเกมนี้เวลาเล่าเรื่องผ่านบทสนทนาตัวละครนะครับมันจะยืนคุยกันตัดภาพกันไปมา แต่พอเข้าองก์สำคัญนะครับจะเป็น cutscene ยาวๆให้ได้ดูกัน ซึ่งก็มีหลายฉากที่เท่ได้ใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากของ Wanderer ตัวเอกของเรา หรือของขุนพลคนใดก็ตามทำให้อารมณ์การเล่นต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี และในภาคนี้พื้นที่การต่อสู้ของเราก็จะมีหลากหลายแบบมากยิ่งขึ้น บางด่านเนี่ยก็จะมีสภาพอากาศแทรกเข้ามานะครับ มีตั้งแต่พื้นที่ทุ่งโล่ง เขตทะเลทรายที่เป็นเหมือนแอ่ง ไปจนถึงการบุกเข้าไปในส่วนของพระราชวังหรือตัวเมือง เวลาเล่น Dynasty Warriors ภาคก่อนๆนะผมจะค่อนข้างเบื่อฉากนะ เพราะว่ามัน reuse เยอะไปหน่อย เหมือนเปลี่ยนที่สู้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ หลักๆ แล้วมันเหมือนเดิมเลย แต่ภาคนี้มันดูหลากหลายกว่ามากเลยนะครับ แล้วก็มันยังมีการแอบใช้ซ้ำกันอยู่บ้างเหมือนกันนะ อย่าง quest ย่อยตามแผ่นดินเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามันเป็นการตัดเอาบางฉากจาก quest หลักมาให้เล่นกัน และใส่ Objective ของ quest ย่อยเข้าไปแทน แต่มันก็ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะฮะในเรื่องของ movement animation การต่อสู้ ส่วนนี้ผมชอบมากๆนะครับ เกมนี้เนี่ยมันมีอาวุธให้เลือกใช้มากมายหลายแบบเลย แต่มันไม่ได้ต่างกันแค่status ที่ได้มาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทุกอาวุธเนี่ยจะมี move set ที่ต่างกันในการ combo มี Battle Arts หรือกระบวนท่าวิชายุทธที่ต่างกันด้วย และที่สำคัญเลยก็คือท่า Finisher จนถึง Musou Attack หรือท่าไม้ตายก็ต่างกันด้วยนะครับทำให้การเปลี่ยนไปเล่นอาวุธชนิดต่างๆเนี่ยสนุกขึ้นหลากหลายขึ้นแล้วก็สดใหม่ขึ้น แถมคราวนี้เพราะว่าตัวละครเอกของเราเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องนะครับทำให้ไม่ต้องสนใจแล้วว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวละครเสียไปหรือเปล่า ลองนึกภาพว่าภาคก่อนๆเราได้เล่นเป็นกวนอูแต่ใช้อาวุธอื่นมันก็คงจะไม่ใช่นะครับภาคนี้ Wanderer ของเราก็เลยใช้ได้ทุกอย่างเลย แล้วทุกท่วงท่าที่แสดงออกมาก็ทำให้เราเห็นว่าเขาเป็นผู้ชำนาญการใช้อาวุธและการต่อสู้จริงๆครับโคตรเท่และด้วยเทคโนโลยีของฮาร์ดแวร์ในปัจจุบันนะครับคราวนี้เหล่าทหารหลายร้อยหลายพันนายจะถูกแสดงผลออกมาทางหน้าจอได้อย่างเต็มที่ โดยตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าจะให้มีจำนวนทหารบนหน้าจอมากน้อยแค่ไหน ก็เอาเท่าที่เครื่องไหวนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าเราปรับสุดและคราวนี้เนี่ยเหมือนเราได้เล่น Serious Sam แต่เป็นเวอร์ชันตีประชิดนะครับศัตรูที่ถาโถมเข้ามาในภาคนี้คือมันเยอะมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด่านที่เป็นฉากใหญ่ๆตามเนื้อเรื่องเกมก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นสงครามจริงๆ ถึงแม้ว่าหลักๆแล้วเนี่ย Wanderer ของเราจะกระทืบเรียบนะไม่ต่างอะไรกับการส่งหมาป่าเข้าดงแกะ กด skill ที่กวาดเป็น สิบ เป็นร้อยนะครับ ใครชื่นชอบความสะใจตอนต่อสู้กับศัตรูขนาดนี้ในหน้าจอ ภาคนี้คุณจะเต็มอิ่มมากๆเลย และการต่อสู้สุดเดือดก็ต้องมาคู่กับเพลงประกอบมันๆ ภาคนี้เพลงเดือดมากครับ
以讨伐敌将。
แล้วก็เช่นเคยครับยิ่งทำให้การต่อสู้ของเราเร่าร้อนขึ้นตลอดเวลาของการออกศึก แต่ภาคนี้ผมจะรู้สึกรำคาญอย่างหนึ่งก็คือตลอดช่วงเวลาในสนามรบครับตัวละครมันจะคุยกันแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับนอกจากกรอบทางซ้ายแล้วเนี่ยมันยังเป็นเสียงพากย์ในเกมอีกด้วยสำหรับผมนะครับมันเยอะเกินจนรบกวนสมาธิในการเล่นเลยนะแต่เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับดังนั้นใครที่รู้สึกว่ามันล้นจนน่ารำคาญก็สามารถไปปรับกันได้ในหน้า setting แต่อาจจะต้องเตือนคนที่คิดว่าจะเจอประสบการณ์สุดแปลกใหม่ในเกมนี้นะ เพราะว่าเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ คุณอาจจะรู้สึกว่า Objective หรือว่าเป้าหมายหลักของเกมมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการลงไปตบกองทหาร ปราบขุนพลและไปให้ถึงจุดที่ต้องการแล้วก็จบด่าน คือเป้าหมายของเกมมันมีแค่นี้เลยครับ ถ้าคุณไม่ชอบความจำเจที่ต้องทำอะไรเดิมๆ ตลอดทั้งเกมนะครับ คุณอาจจะเบื่อมันเร็วกว่าที่คิด แต่ใครที่ชอบอยู่แล้ว Dynasty Warriors ภาคนี้จะมอบความมันให้กับคุณได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง และอาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บรายละเอียด อัปเกรดทุกอย่าง เคลียร์ทุกพื้นที่ให้เต็มร้อย แม้ราคาภาคนี้จะแรงเอาเรื่องเปิดปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แต่ว่าประสบการณ์ที่ได้มาสำหรับผมนั้นคุ้มค่ามากๆครับ ใครที่รู้สึกว่าแนวทางของภาคก่อนหน้ามันหลงลืมรากเหง้าและแก่นแท้ของ Dynasty Warriors ไป ภาคนี้มันกลับมาเป็นในแบบที่ควรจะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ การต่อสู้แบบ หนึ่งต่อร้อย หรือ หนึ่งต่อพัน ยังคงเป็นประสบการณ์การเล่นอันยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในภาคนี้ที่ตัวเอกของเราสามารถปรับใช้อาวุธได้ทุกรูปแบบ มีท่วงท่ามี Move Set Animation ที่ต่างกันไปตามแต่ละอาวุธที่ใช้งาน อย่างที่บอกไปครับในภาคนี้ตัดความเป็น Open World ออกไปพอสมควรเลย และเปลี่ยนมาใช้เป็นกึ่ง Open World ใน World Map ขนาดกว้างเราจะมุ่งไปทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเล่นไปถึงระดับหนึ่งเราจะมีเลเวลแนะนำที่ใช้สำหรับทำภารกิจหลักไม่พอนะครับทำให้ต้องไปฟาร์มเอาจาก side quest อยู่ดี แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามันไม่ได้บังคับต้องทำขนาดนั้น หากเลเวลของเราน้อยกว่าสัก หนึ่งถึงสอง เลเวลก็ยังพอไหวนะครับ แถมเกมก็ทำ pacing มาค่อนข้างดีด้วย ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้บ่อยนักตลอดเกมการเล่น คราวนี้การต่อสู้ในแต่ละสมรภูมิจะแบ่งออกเป็น สาม สเกลนะครับ อย่างแรกก็คือสมรภูมิในภารกิจหลัก อันนี้จะเป็นสมรภูมิขนาดใหญ่นะครับที่เราต้องไปยังจุดภารกิจหลักเพื่อดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยๆ ต่อมาจะเป็นภารกิจรองที่จะเป็นการช่วยเหลือกองกำลังต่างๆ ในการเก็บกวาดพวกกองทัพที่ยังหลงเหลืออยู่ และสุดท้ายจะเป็นสมรภูมิขนาดเล็กนะครับ เรียกว่า skirmish สมรภูมินี้จะเล่นง่ายจบไวมากนะเป็นเพียงภารกิจสั้นๆกำจัดหัวหน้ากองสักคนได้ก็จบแล้วสำหรับ สอง ภารกิจหลังจะเป็นภารกิจที่เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะนะครับ เราจะข้ามไปก่อนก็ได้ ค่อยกลับมาเล่น หรือจะเล่นเลยเก็บทุกอย่างให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแต่แรกก็ทำได้เช่นกัน ด้วยความที่ภาคนี้เรามีตัวละครเอกของตัวเอง คราวนี้ทุกอย่างเลย all in มาอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ระบบเลเวล เกมนี้จะใช้ระบบ General Rank นะครับ หรือระดับขั้น ทุกครั้งที่เราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะหลักหรือรองก็จะได้ค่าประสบการณ์มา หาก General Rank ของเราอัพได้ก็จะได้ค่า status ทุกด้านที่สูงขึ้น และหากถึงระดับที่กำหนดอีกครั้งก็จะเป็นการปลดล็อก skill tree ชุดใหม่ที่ทำให้ Wanderer ของเรายิ่งเก่งขึ้นไปอีก หากมองเผินๆ สกิลแต่ละหน้าอาจจะเพิ่มค่าพลังที่คล้ายกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ หนึ่งถึงสอง สกิลที่ถือว่าเป็น core skill ประจำหน้านั้น และจำเป็นต้องอัพเป็นอย่างยิ่งนะครับ เช่นการทำให้เกจการ dash ของม้าเพิ่มขึ้น หรือทำให้เราสามารถกด dodge ได้ สอง ครั้งติดเป็นต้น ถัดจากสกิลคือเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ในภาคนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายหรือว่าชุดของตัวละครเราได้ แต่อาวุธจะสามารถทำได้ที่หน้า Equipment และการปลดล็อกอาวุธใหม่ๆจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องของเกม และกว่าจะครบก็ใช้เวลาพอสมควรเลย อาวุธแต่ละประเภทนั้นจะแตกต่างกันตั้งแต่รูปแบบการโจมตีไปจนถึง substat ที่เป็นค่าสถานะรองของอาวุธแต่ละชิ้น แล้วก็จะมีความแตกต่างกันด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อาวุธวงจักรหรือว่าวิวนั้นจะมีระยะการโจมตีที่กว้างกว่ามาก แต่ความสามารถและความแรงอาจจะลดหลั่นลงไป ในขณะที่หอกนะครับจะโจมตีได้เป็นวงกว้าง แต่ก็จะเป็นแบบแถวตอนลึกลงไปนะครับ หรือว่า Twin Spikes อันนี้ทั้งแรงทั้งกว้าง แต่ก็จะโจมตีได้ช้าแทน ดังนั้นอาวุธทุกรูปแบบมีประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับ จะเลือกใช้อันไหนก็ได้ แล้วแต่พลังโจมตีและ substat ที่เราอยากได้เลย ที่สำคัญคือเราเปลี่ยนมันระหว่างด่านได้ด้วยนะครับผม แต่ต้องอยู่ในที่โล่งและไม่โดนโจมตีเท่านั้น โดยอาวุธแต่ละประเภทก็จะมีค่า proficiency ของตัวเอง ยิ่งใช้อันไหนบ่อยก็จะยิ่งอัพเลเวลความเชี่ยวชาญให้กับอาวุธชิ้นนั้นได้ด้วย นอกจากนั้นอาวุธแต่ละประเภทก็จะมี Bravery Arts นะครับหรือกระบวนท่าต่อสู้เฉพาะสำหรับอาวุธชิ้นนั้นๆ และท่า Bravery Arts ของมันก็ยังมีค่าความชำนาญอีกด้วย คือมันเป็นเกมที่คุณยิ่งเล่นยิ่งใช้อาวุธมากเท่าไหร่นะครับยิ่งกำจัดศัตรูได้มากเท่าไหร่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ หรือการใช้กระบวนท่ามันก็จะมีรางวัลมอบให้ผู้เล่นเสมอ ทุกการต่อสู้ทุกสมรภูมิไม่มีคำว่าเสียเปล่าแน่นอน นอกจากนั้นกระบวนท่าใหม่ๆโหดๆของอาวุธบางชนิดยังได้จากการออกสำรวจนะครับเก็บเหรียญโอคอยที่กระจายอยู่ทั่ว map ไปแลกกับผู้เฒ่าลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ตามแผนที่ได้อีกด้วย นอกจากอาวุธเรายังมีตัวช่วยเสริมความสามารถของเราก็คือ Accessories และ Gem สำหรับ gem นั้นนะครับจะไปสอดคล้องกับระบบการออกสำรวจโลกกว้างอีกเช่นกัน เพราะมันมีโอกาสจะได้ Pyroxene ที่เราสามารถนำมาสร้าง gem ได้ โดยที่ gem แต่ละประเภทก็จะเสริมค่าสถานะที่ต่างกันนะครับ เช่นโจมตีได้กว้างขึ้น Parry แล้ว Boost Damage ได้ด้วยนะครับ และจะใส่อันไหนก็แล้วแต่ความถนัดหรือความอยากของเรา ซึ่งเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะปลดล็อกช่องใส่เพิ่มอีกด้วยนะครับ และในภาคนี้ Wanderer ก็ยังมีความสามารถในการควบคุมและจัดการกองทัพของตัวเอง โดยเมื่อเริ่มเล่นไปจนถึงช่วงกลางเกมนะครับ เราจะสามารถมีกองทหารติดตัวเอาไว้ได้ ซึ่งมันก็คืออีกหนึ่งความสามารถของเราในภาคนี้ ในสเกลสงครามขนาดใหญ่นะครับ เราจะมีกองทหารหนุนเป็นตัวช่วย เช่นสั่งระดมยิงธนูเพื่อเคลียร์เส้นทาง หรือสั่งให้จุดไฟเผารถเลื่อนก็ทำได้เช่นกัน แต่น่าเสียดายที่ความเก่งเจ๋งของ Wanderer ในภาคนี้มันโอเวอร์มากๆครับ โอกาสได้ใช้ก็เลยค่อนข้างน้อยไปนิดนึง แต่ถึงเวลาโจรตัวมันคือตัวช่วยที่มีประโยชน์มากนะฮะ แล้วก็พาหนะคู่ใจของเราในเกมนี้อย่างม้า ก็มีให้ใช้หลายตัว แล้วก็บางตัวก็จะมีค่า status พิเศษแยกเป็นของตัวเองด้วย นอกจากระบบท้าดวลแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง จะกลับมาแล้ว สอง สิ่งที่ต้องมีในเกมยุคนี้ก็คือ Perfect Dodge และ Parry นะครับ ซึ่งการทำงานของ สอง ระบบนี้ก็จะเหมือนกันกับเกมอื่นๆ การ Perfect Dodge นะครับจะทำให้เรามีหน่วงเวลาสั้นๆ ในการโจมตีศัตรูฟรีๆ และภาคนี้ศัตรูระดับขุนพลบางตัวจะมีค่า Fortify หรือว่าค่าความแข็งแกร่งอยู่เหนือหัวนะครับ ค่านี้นะครับจะต้องทำลายโดยใช้กระบวนท่า Bravery Arts ทำให้ภาคนี้การใช้กระบวนท่ามีความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะตอนเจอกับศัตรูระดับสูงแบบนี้นะครับ ส่วนท่าใหญ่อย่าง Musou Attack ก็ยังคงสะใจเหมือนเดิม ดีไม่ดีคือยิ่งกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่าศัตรูภาคนี้มันมาเยอะมากๆ กดใช้ทีก็กวาดจอทีนึงครับ ยิ่งใช้กับระบบคู่หูที่เป็น Super Musou Attack เนี่ย โอ้โห อันนี้คือสะใจสุดๆเลย และยังมีระบบ Recreation Battle นะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นต้อง restart ใหม่ทั้งหมด เวลาที่เราแพ้เราสามารถย้อนกลับไปตามช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ได้ โดยเราอาจจะย้อนไปยังจุดที่เราตัดสินใจผิดพลาดนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นจากตรงนั้นโดยไม่ต้องรีใหม่ทั้งด่าน ถือเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าบางด่านก็ยาวมาก เริ่มใหม่แต่แรกก็คงเหนื่อยไม่ใช่น้อยเลย เห็นชมเยอะแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียเลยนะครับ ก็ขอนิดหนึ่งนะครับ อย่างแรกคือเรื่องระบบขี่ม้า คือมันมีม้ามาให้ก็จริงในภาคนี้ครับแต่ว่าอยากให้มันมีวิธีขึ้นขี่ที่เราเลือกได้มากกว่านี้หน่อย คือปกติแล้วเนี่ยทุกเกมเวลาที่เราดันก้านอนาล็อกไปพร้อมกับกดลงไปนะครับมันจะเป็นการ sprint หรือว่าวิ่งเร็ว แต่การ sprint ของเกมนี้มันคือการบังคับให้เราขึ้นขี่ม้าเท่านั้นนะครับซึ่งบางทีระยะที่เราจะเดินเนี่ยมันใกล้มากๆครับบางทีแค่จะวิ่งไปหาศัตรูเนาะด้วยความเคยชินเราก็จะใช้วิธี sprint ม้ามันก็โผล่มาเลยครับแล้วตอนลงมันต้องกระโดดลงนะครับคือภาพรวมมันไม่ได้เป็นข้อเสียถึงขั้นทำลายอรรถรสเกม แต่มันทำให้การบู๊ของเราเนี่ยขาดความต่อเนื่อง จะดีกว่าไหมนะครับถ้าเกิดมีปุ่มให้เราเลือกขึ้นและลงม้าได้โดยเฉพาะมากกว่าเอาไปยัดไว้ในปุ่มเดียวกับการ sprint เพราะขนาดระยะเวลาของการรอม้ามันยังปรับได้เลยครับแต่เรื่องปุ่มไม่มีให้ซะงั้น กับอีกอัน อันนี้ผมเซ็งจากภาคเก่ายังไง มาเจอภาคนี้ก็เซ็งเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือเรื่องของขนาดแผนที่และการเคลื่อนไหวของเราเวลาอยู่ในสมรภูมิ บอกว่าอันนี้ไม่หักคะแนนนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียแบบใหญ่หลวงด้วย มันคือระบบ minimap หรือแผนที่นะครับ คือบางแผนที่เนี่ยมันใหญ่มากนะ แล้วก็มีซอกเล็กซอกน้อยที่ถ้าไม่วิ่งไปเจอเนี่ยเราก็จะไม่ทันได้สังเกตเห็นเครื่องหมายต่างๆ บางด่านเนี่ยจะเป็นทางแบบ one way นะครับ คือเป็นหน้าผากระโดดลงมาได้ แต่ถ้าจะกลับขึ้นไปคุณต้องอ้อมโลกกันเลยทีเดียว ถ้าเจอด่านไหนที่มีเงื่อนไขการชนะเป็นการป้องกันคนหรือช่วยเหลือกองทัพ หรือมีเวลาจำกัดนะครับ การเดินแผนที่พลาดเพียงนิดเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ภารกิจนั้นล้มเหลวไปเลยก็ได้ แต่ทั้งหมดที่ผมว่ามามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับ gameplay การเล่นโดยรวม ใครเป็นแฟน Dynasty Warriors อยู่แล้ว คุณจะถูกใจภาคนี้มากๆ หรืออาจจะไม่มีปัญหากับข้อเสียที่ผมเพิ่งพูดไปเลยก็ได้ แต่ถ้าใครเพิ่งมาเล่นภาคนี้เป็นภาคแรกนี่อาจจะเป็นประสบการณ์ Dynasty Warriors ที่คุณชื่นชอบ และอยากจะติดตามมันต่อไปก็ได้ครับ
在在这里。
ค่อนข้างเหนือความคาดหมายสำหรับด้านประสิทธิภาพของ Dynasty Warriors Origins นะครับที่ทำได้ดีมากๆในภาคนี้สำหรับเครื่องที่ผมใช้ก็จะเป็นเครื่องส่วนตัวนะครับก็คือ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เท่านั้น ปรับกราฟิกในระดับ Medium ผสมกับ High นะครับแล้วก็เล่นบนความละเอียด ทู เค ปรากฏว่า frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เลยทีเดียว แต่ก็จะมีอาการ frame rate แกว่งบ้างนะครับในช่วงที่เจอกับสภาพอากาศเช่นฝนตกพายุเข้า และจะ frame rate ตกใหญ่เลยก็คือฉากใหญ่ๆครับอย่างช่วงศึกปราบตั๋งโต๊ะที่เหล่าศัตรูจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ที่บอกว่าร่วงนี่คือมันร่วงไปถึงประมาณ ห้าสิบ เฟรมครับซึ่งถือว่าไม่ได้ส่งผลกับ gameplay มากเท่าไหร่นักกับเกมแนวนี้ ดังนั้นใครมีสเปคคอมพิวเตอร์กลางๆค่อนมาทางใหม่ในยุคปัจจุบันก็เล่นเกมนี้ได้สบายๆนะครับในส่วนของการ setting และการตั้งค่านะผมจะรู้สึกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของส่วนการ setting นั้นมันทำมาให้ดูยากไปหน่อย แถมไม่มีภาพตัวอย่างอะไรให้ดูเลยครับถ้าเราอ่านดูดีๆเกมจะใส่ใจในด้านของรายละเอียดพอสมควรเช่นเราสามารถให้เกมไฮไลท์ตัวศัตรูในระดับขุนพลให้มองเห็นได้ง่าย แล้วรู้เป้าหมายแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าโชว์จำนวน เค โอ หรือแม้กระทั่งบทสนทนาระหว่างการต่อสู้ที่ผมบอกว่ามันรกเกินไปเนี่ยก็ปรับได้เช่นกัน และสามารถปรับระบบช่วยเหลือการต่อสู้ได้ไปจนถึงการใช้ Meat Buns ฟื้นพลังโดยอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยนะครับ คือในส่วนของ Setting และ Optimize ต่างๆ เกมนี้ทำมาได้ดีมากๆเลย แต่หน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ตอนตั้งค่ามันดูโล่งๆครับ ต้องสังเกตแล้วก็อ่านกันนิดนึง ส่วนเรื่องของบั๊กที่เจอแบบร้ายแรงนั้นไม่เจอนะครับ แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ฮามากๆเลย ก็คือด่านที่เราต้องหลบหนีจากลิโป้ โดยต้องคุ้มกันโจโฉออกจากด่านนั้นด้วยนะครับ วิ่งนำอยู่ดีๆเนี่ยโจโฉเกิดเลือดร้อนนะครับ หันไปบวกกับพี่ลิโป้เฉยเลย ทั้งนั้นที่ภารกิจมันคือห้ามโจโฉตายนะครับ ยังดีที่ตรงนี้เนี่ยผมวิ่งกลับไปรับใกล้ๆ มันก็หายแล้ว ไม่งั้นคงจะได้รีด่านใหม่กันแน่ๆ นอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่ค่อยเจออะไรแล้วนะครับ Dynasty Warriors Origins ถือเป็นการกลับมาของ Dynasty Warriors ที่แก้มือตัวเองได้อย่างงดงามเลยครับ มันทั้งสนุก มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ อะไรที่ไม่ work ในเกมก่อนหน้าก็ปรับปรุงแก้ไขจนเรียบร้อย ใครยังไม่เคยเล่นเกมชุดนี้มาเริ่มภาคนี้เลยก็ยังได้ หรือใครเป็นแฟนเกมนี้มาอยู่แล้ว ผมว่าอย่างน้อยทุกคนจะพึงพอใจไปกับประสบการณ์ของเกมภาคนี้ครับ